โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้านะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
เป็นไงบ้างคะ อ่างานก่อน สีดำวันนี้มุกสีดำด้วย
มุกดำมุกดำมุกดำ
ก็ดูเหมาะกับเราดีนะ ก็คุยกันเล่นๆหลังเวทีบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นนางเงือกกันนะสามคนเราคงเป็นฝ่ายร้ายใช่ไหมเราดูแบบว่าเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็สวยดีชอบค่ะ
ราคามุกที่เราขายเท่าไหร่คะ
แค่เนี้ย อ๋อไม่รู้อ่ะนี่ไม่รู้จริงๆแต่ว่าถ้าเป็นมิกิโมโตะก็แพงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเคยซื้อต่างหูเหมือนกันนิดๆหน่อยๆก็ยังแพงเลยอ่ะ
เขาบอกว่าใส่ชุดดำก็จริงแต่หัวใจนี่ชมพูเปล่งออกมาเชียร์
ใช่
เริ่มเรื่องเลยนะ
ใช่หัวใจเป็นสีชมพู
ถามถามเข้าเรื่องอะหัวใจสีชมพู
ชมพูเปล่งออกมา
กับหนุ่มนอกวงการเพราะว่างี้
จริงๆก็คือก็คือเหมือนเป็นเริ่มศึกษากันนั่นแหละค่ะเป็นเป็นช่วงเริ่มต้นจริงๆยังไม่ได้แบบไปไกลอะไรขนาดนั้นค่ะ
ตอนนี้หัวใจชมพูไหม
อ่า
ไม่ไม่มีไม่เคยลงเลยนะเออ
แต่เคยถ่ายรูปคู่กันแล้วใช่ไหม
มีมีค่ะก็มีถ่ายรูปคู่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอักษรย่อไหม
ทำไมทำไมถึงกล้าลงรูปคู่ในไอจีอะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่ไม่ยังไม่เคยลงรูปคู่ค่ะเออ
แต่มีในกลุ่มในแก
ในกลุ่มในแก๊งก็ไม่มีเหมือนแบบอาจจะถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ลงไม่ได้อะไร
คือคนนี้เปิดเปิดใจเต็มที่แล้วใช่ไหม
จริงๆก็ถือว่าเป็นคนที่ศึกษาอยู่จริงๆแล้วคือเขาแบบเป็นผู้ใหญ่ดังนั้นเราก็เหมือนค่อนข้างที่จะแบบเออมันเหมือนแบบคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เขาก็แบบเก่งขยันคือชอบตรงเนี้ย
พี่จุ๋ยเห็นว่ามีไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปนะไปดูหนังจริงไม่ได้ปิดอะไรหรอกแต่ว่าก็ไม่ได้เจอนักข่าวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้ใหญ่นี่อายุห่างกันเยอะขนาดไหนครับพี่จุ๋ย
สองสามปีสามปีค่ะสามปี
เขาแก่กว่าเนอะ
เออพี่จุ๋ยว่าพี่เขาแบบเป็นคนเก่งแล้วแบบเหมือนเขาเก่งในด้านที่เราไม่รู้อ่ะเอออะไรเงี้ยค่ะเขาแบบเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบเรียน industrial designer มาอะไรเงี้ยบางทีเขาแบบเออใช้โปรแกรมใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราสนใจแล้วมันก็เหมือนช่วยในธุรกิจเราได้ด้วยก็ปรึกษาได้บ้าง
เห็นว่าพี่แต่ว่าจุ๋มก็ช่วยเขาโปรโมทขายแบบว่าเคส
เคสไอ เคสมือถืออะไรอย่างงี้
ช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้ เป็นคนรู้ใจเราใช่ไหมเนี่ย
เอ่อจริงๆพี่เขาเนี่ยทำงานหลายอย่างค่ะเยอะมากๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในในธุรกิจที่ทำกับครอบครัวเขาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีแล้วเราก็แบบเราใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบก็ช่วยถ่ายลงเพราะมันน่ารักดีอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ไปสปากันตอนไหนหรือว่าใครแนะนำให้รู้จัก
จริงๆเขาอะไม่ได้แบบไม่ได้อยู่เมืองไทยอะเขาเพิ่งกลับมาเมืองไทยเมื่อเอ่อไม่ถึงปีอะไรเงี้ยจุ๋ยก็ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยคือเขาแบบ เราไม่รู้จักเลยอะเดินเจอกันตามถนนจริงๆอะไม่มีใครแนะนำให้รู้จักด้วยอะ
อ่ะเราไปรู้จักกันได้ไง
ก็คือไหว้พระหันมาเจอเขาแล้วก็
คือแล้วเขาก็ขอเบอร์เราอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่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 
ก็
คือเขาก็มาทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือก็ทักเพราะว่าจุ๋ยอะใช้เอ่อใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาคือเคสมือถือของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้เขารู้ว่าจุ๋ยใช้แต่จุ๋ยก็ไม่ได้รู้จักเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เริ่มต้นคุยกันนาน
แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ ดูไอจีเรา
เออ ไม่เออเขาให้เอ่อเอ่อรุ่นน้องอะค่ะที่ที่ที่ทำงานเนี่ยเอามาให้เหมือนแบบว่าก็ให้แบบนักแสดงหลายๆคนหลายๆคนเขาก็ใช้กันนะไม่ใช่จุ๋ยคนเดียว
เอ๊ะเขาแอบเห็นเราผ่านรุ่นน้องค่ะ
ไม่เป็นเรื่องบังเอิญมันนะเป็นเรื่องบังเอิญจริงที่จุ๋ยยืนไหว้พระอยู่แล้วแบบกำลังแบบปักธูปหันมาคือขอนานแล้วเขาก็แบบยืนเห็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็
เราก็เลยขอเบอร์กันวันนั้นเลย
ไม่ไม่ได้ขอเบอร์ค่ะก็เหมือนเออทักทายกันว่าเออแบบขอบคุณมากที่ใช้อะไรเงี้ยจุ๋ยก็แบบเออไม่เป็นไรค่ะถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หายไปประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็ค่อยมาคุยกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
มันบังบังเอิญเจอหรือเขาแอบตามเราสืบว่าเรา
บังเอิญจริงๆบังเอิญจริงๆสาบานได้บังเอิญจริงๆ
เรียกว่าเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าคะสำหรับคนนี้
เพราะว่ามาเจอกันอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวมันไม่ใช่ขึ้นมาทำไงอ่ะ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นไปเจออีกได้ไงอะคะ
ก็มีเนี่ยแหละค่ะก็มีแบบรุ่นน้องเขาก็แบบที่เอามาให้เขาก็แบบเหมือนแนะนำให้รู้จักคนนั้นคนนี้ช่วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมาจนถึงจุดนี้
วันนี้เพื่อนๆในกลุ่มสแกนนะคะ
เพื่อนๆชอบนะเพื่อนๆชอบเพราะว่าเอ่อพี่เขาเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบมีความรู้มีความสามารถอะไรเงี้ยเออมันเหมือนแบบเออถ้าเป็นวัยวัยเราอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาได้อะไรได้
คุยกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
คุยกันมานานแล้วก็ประมาณครึ่งปีค่ะครึ่งปีได้
อย่างนี้ครึ่งปีเรียกว่าเป็นหนุ่มคนสนิทได้ไหมคะ
เรียกว่าอะไรดีนะตอนนี้ค่ะ
สถานะ
สถานะไง
ก็สนิทแหละค่ะเรียนรู้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆโตกันแล้วอ่ะไม่ต้องมาบอกหรอกว่าแบบเพื่อนที่สนิทที่สุดอะไรเงี้ยคงแบบเชยแล้วนะ
ศึกษาดูใจ
แล้วเวลาเมื่อไหร่จะถึงเป็นตัวจริงครับพี่
เออ คือจุ๋ยว่าเอ่อสำหรับจุ๋ยเนี่ยจุ๋ยขอใช้เวลานิดนึงเพื่อที่จะหาคนที่มันเออใช่จริงๆบางทีในการคุยกันเริ่มแรกเรารู้สึกว่าเออเขาแบบใช่น่ารักเก่งอะไรเงี้ยแต่มันหลายๆอย่างอะในการใช้ชีวิตคู่หรือว่าในการเป็นแฟนกันแบบโอ้โหไปตลอดชีวิตคือการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ติดอะไรอยู่คะตอนนี้ดูอะไรของเขาอยู่ที่มันยังไม่ผ่านหรือว่า
ไม่เกี่ยวว่าดูแลของเขาของเรามากกว่าคือจุ๋ยอยากทำงานของจุ๋ยให้แบบมั่นคงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้จุ๋ยก็เริ่มธุรกิจหลายตัวมากอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะให้มันไปเรื่อยๆก่อนเมื่อจนถึงจุดที่มันมั่นคงจริงๆแล้วอะไรเงี้ยเราค่อยมาคิดในเรื่องของการแต่งงานหรือครอบครัวมากกว่าตอนนี้ก็เลยเรื่อยๆเจอพี่ๆค่ะเจอพี่ๆกับเอ่อหลานๆค่ะ
แล้วได้เจอครอบครัวของเขานะคะ แล้วเจอคุณพ่อคุณแม่
ยัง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 ไม่ได้เจอ
แล้วแล้วฝั่งเราแล้วฝั่งเรา
ฝั่งเรายังไม่ได้เจอเลยค่ะแต่ก็คือเล่าให้คุณแม่กับคุณพ่อฟังอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ปิดเรื่องเรื่องความรักอยู่แล้ว
ท่านอยากแบบเรียกมาดูกันไหมแบบเฮ้ย
ก็ถามอยู่นะถามว่าอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยจุ๋ยก็บอกว่าเอ้ยพี่เขานิสัยดีไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็แบบโอเค
เขารับได้กับเวลาในการทำงานในวงการของเราไหมพี่
ตอนแรกเขาก็งงเหมือนกันว่าแบบบางทีจุ๋ยก็เลิกเคยเจอตอนจุ๋ยแบบถ่ายชิงช้าสวรรค์แล้วเลิกแบบตีสี่ตีห้าเขาก็งงเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มรับได้แต่คือ
เข้าใจใช่ไหม
ปัญหาเรื่องเวลามีไหมคะ
ค่ะ คือพี่เขาเป็นคนชอบทำงานพี่เขาเป็นคนขยันอะไรเงี้ยคือเขาทำงานตลอดเวลาเสาร์อาทิตย์ก็แบบ ทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออในเรื่องของการทำงานมาเลยเข้าใจกันว่าเราชอบทำงานเราอยากทำงานอะไรเงี้ย
อย่างนี้เวลาว่างไม่ตรงกันเราไปเจอกันนัดยังไง
มีบ้างมีบ้างที่ตรงกันแบบอย่างวันนี้อาจจะเลิกเร็วอ่ะอาจจะกินข้าวก็ได้หรืออาจจะไปดูหนังอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีนัดต่อแล้ว
ไม่ไม่วันนี้ประชุมประชุม
คิดว่าข่าว
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
คิดว่าข่าวออกไปแล้วพี่เขาจะลุกมากขึ้นไหม
ลุกมากขึ้นไหม
อย่างเมื่อวานนี้คือหนังสือลงชื่อนามสกุลพร้อมเสร็จสรรพเลยเขารู้ไหมเขาโทรมาปรึกษาเราเลยไหม
เออ
เออบอกไปแล้วค่ะบอกไปแล้วว่าลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ ก็พี่เขาบอกแล้วพี่เขาต้องทำตัวยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๋ยก็บอกไม่มีอะไรหรอกค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ในหนังสือลงลงถูกไหมคะชื่อนั้นจริงไหมคะนาม
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มีตรงไหนผิดไหมคะอยากจะบอกไหมว่าสะกดตรงไหนผิดหรือเปล่า
แก้ไหมแก้ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเอามาชื่อเต็มสุดๆเลยนะเออมีชื่อกลางด้วยนะเออเต็มที่เลยอ่ะเออมีชื่อกลางด้วยอ่ะเอองงเหมือนกัน
เมื่อไหร่พร้อมเปิดตัว
คุณจุ๋ยคะหายจากความรักไปกี่ปีแล้วเนี่ย
กี่ปีเหรอ
โสดแบบเรียกโสดสนิทไหมคะนาน
สามอะค่ะสาม
คนนี้ทำลายกำแพงสามปีได้ไหม
สามถึงสองเอ้ยสามถึงสี่เลยด้วยซ้ำเออสามปีกว่า
เรียกว่าเราต้องมั่นใจพอสมควรถึงเปิดใจกับรักครั้งนี้
เออด้วยความที่แบบ เหมือนก็โตๆกันแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้แบบต้องปิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อะอะไรที่เขาชนะใจเราเขาทำแล้ว
ชอบที่เป็นคนเก่งนั่นแหละค่ะเป็นคนเก่งเป็นคนขยันแบบชอบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเหมือนแบบเขามีความคิดแนวคิดที่ดีอะไรเงี้ยคือเขาจะแบบเหมือนอารมณ์แบบทำเกี่ยวกับพวก product design อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีแนวคิดแล้วก็ชอบศึกษาแบบฝรั่งอะไรเงี้ยอย่าง Steve Jobs อย่างอะไรเงี้ยเขาก็ชอบมาฝังหัวจุ๋ยว่าแบบเออทำงานอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนช่วยให้เรามีความรู้เพิ่มเติมในในสายที่เราแบบไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยเราอาจจะแบบเออสายบันเทิงสายศิลปะอะไรเงี้ยเราพอไหวแต่แบบพอเป็นสายอย่างเงี้ยเทคโนโลยีเออเหมือนเขาก็เริ่มมาแบบเหมือนให้ความรู้เราเรารู้สึกว่าเขามาเติมเต็มในส่วนที่เออเราแบบอาจจะขาดไปอะไรเงี้ยมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะกลายเป็นคบกันแบบผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ
เรียกว่าหนุ่มๆคนอื่นหมดสิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> กล้ามาจีบไหมล่ะคะ <laughs>
จะเปิดตัวกับสื่อบ้างไหมคะ
คือจะไม่ได้ปิดอะไรนะถ้าเดินเจอก็สวัสดีนักข่าวเนี่ยนักข่าวหน้าคุ้นๆนี่สวัสดีเลยนะเออพาไปสวัสดีด้วย
แล้วเขากลัวแบบสื่อกลัวแบบกับสื่ออะไรอย่างนี้ไหมการจับจ้อง
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะพี่เขาคงยังไม่ได้เจออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว